ดูได้ดูดีดูแล้วมีประโยชน์สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับผมโด่ง Nattanun Siricharoen นะครับวันนี้มากับแขก คนพิเศษของเราอีกคนหนึ่งซึ่งใครๆหลายคนชาวสมุทรปราการนะครับถ้าอยู่บางด้วนก็คุ้นเคยกันหรืออยู่บางใกล้ๆบางอื่นๆก็แล้วแต่จริงๆแล้วก็รู้จักกันทั้งจังหวัดนั่นแหละแต่วันนี้ผมอาสาเป็นตัวแทนของชาวสมุทรปราการนะครับแล้วก็พี่น้องที่เรียกว่ารักในความเป็นชาวปากน้ำของเรานะอยากจะรู้ว่าบุคคลคนนี้เขาเป็นใครมาจากไหนอย่างไรแล้วเขาถึงมาทำหน้าที่เรียกว่าดูแลประชาชนรับใช้ประชาชนนะในฐานะเป็นกำนันนะเอามาแล้วตัวจริงจริงเดี๋ยวให้เขาแนะนำตัวเองนะสวัสดีครับกำนันโต้งครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์นอง ครับแล้วสวัสดีครับ
ครับผม ให้กำนันโต้งได้แนะนำตัวเองก่อนเอาแบบเต็มเต็มแม็กเป็นใครมาจากไหนตอนนี้ทำหน้าที่อะไรรับผิดชอบอะไรครับ
ครับผมก็
ครับผม
ขอแนะนำตัวนะครับก็สวัสดีอาจารย์โด่งและท่าน ผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับด้วยความเคารพ
ครับ
นะครับผมก็นายบัญชา มั่นทองคำ
อืม
นะครับ
อืม
ตำแหน่งกำนันตำบลบางด้วน
ครับ
นะครับ จะมาเล่าประวัตินิดนึงนะครับเพื่อจะเป็น ไฮไลท์แล้วก็เป็น แนวทางสู่การพัฒนา
อ่า
กับเด็กยุคใหม่ๆจนมาถึงเจเนอเรชันปัจจุบันนี้
โอ้โห
นะครับ
สุดยอด
ต้องยอมรับว่า ผมนะครับ
ครับ
เกิดมาเพื่อพี่น้องประชาชน
อืม
เพื่อ ปากท้องของประชาชน
ครับ
เพื่อ บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชน
เย่
เป้าสำคัญที่สุดของผมก็คือ
ครับ
ประชาชน ทุกข์น้อยลงสุขมากขึ้น
อ
นี่คือสโลืแกนของผม
ม โอ้โห
นะครับ ส่วนตัวผมเองนะครับที่บางด้วนแห่งนี้นะครับ
ครับ
ต้องเล่านิดนึงนะครับประวัติความเป็นมาบางด้วนนะครับ
ครับ อืม
เป็นที่ดินเก่าแก่นะครับอายุราว200นะครับ
ครับ อืม
ซึ่ง ที่บางด้วนนะครับ หลักฐานเชิงประจักษ์นะครับของบางด้วนก็คือที่ดิน
ครับ
ในสมัยรศ 112ตั้งแต่สมัยต่อจนมาถึงปัจจุบันก็200กว่าปี
ครับ
ซ่งก็จะสอดคล้องถึง
อืมึ
ชีวิต แล้วก็บรรพบุรุษ ของผมตั้งแต่ต้นนะครับ
อืม ครับ
ผม เป็นคน พื้นถิ่นตรงนี้เป็นเจเนอเรชันที่4 นะครับก็คือติดชั่วอายุคน
อืม เจนสี่แล้ว อืม
นะครับสี่ชั่วอายุคนของผม นะครับก็ต้องยอมรับว่า เป็นครอบครัวแห่งการพัฒนา แล้วก็ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนมาตั้งแต่ต้น
อืม ครับ
นะครับ
อืม
จนปัจจุบันนี้ผมก็ รับ นโยบายของบรรพบุรุษนะครับที่จะมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
ครับ
นะครับพร้อมทั้ง ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจทั้งหลายนะครับเพื่อที่จะพัฒนาเศรษฐกิจ พัฒนาคำว่าบางด้วน
อืม
ก้าวขึ้นสู่ ระดับจังหวัดแล้วก็สากลโลก
ครับ
ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศให้ได้รับรู้แล้วก็รู้จัก
อืม
ครับ
ครับ
จะมาเล่าประวัติบางด้วนสักนิดหนึ่งนะอาจารย์
ครับผมได้ครับกำนันครับ
เพราะบางทีท่านผู้ชมผู้ฟังเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่าเอ๊ะบางด้วนอยู่ตรงไหนอะไรยังไงของสมุทรปราการนะ
อืม โอ้ อืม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 เผื่ออยากจะมาเที่ยว
ในสมัยรัชกาล อยากจะมาเที่ยวนะครับในสมัยรัชกาลที่3 สมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว
อืม อืม ครับ
ทรงเสด็จประพาส เพื่อหาจุดยุทธศาสตร์
อืม
ป้องกันการล่าอาณานิคม
ครับ
และมีพระราชดำริให้ขุดคลองขึ้นใช้
อืม
แต่ปรากฏว่า ขุดคลองนี้ไม่สำเร็จ
ครับ
จึงเรียกคลอง นี้ว่าคลองบางด้วน
อืม
จึงขนานนามว่าตำบลบางด้วนจนถึงปัจจุบันนี้
อืม อืมครับผม
นะครับ
ครับ
ซึ่ง บางด้วนในสมัยก่อนนะครับก็จะมี อาชีพนะครับเป็นสวน ผลไม้
อืมครับ
พื้นที่ทั้งหมดเป็นท้องร่อง
อืม
หรือร่องสวน
ครับ
บนร่องจะปลูกไม้พันธุ์พืช
อืม
เช่น ต้นมะพร้าว
อืมฮึ
แล้วก็ ไม้พันธุ์พืชต่างๆนำไปขาย
ครับ
ยังตลาดปากน้ำ
ครับผม
โดย signature ในสมัยก่อน200 กว่าปีก็คือ น้ำตาลมะพร้าวต้องบางด้วน
อื
นะครับ
มครับ
จะหวานหอมอร่อย
อืม
ก็เกิดจาก ต้นมะพร้าว
อืม
ที่มีคุณภาพ
ครับ
พร้อมทั้งนำผลของมะพร้าวเนี่ย
ครับ
มาเพาะ นะครับทำมาคั้นเป็น เขาเรียกว่ากะทิ นะครับเพื่อที่จะ
อืมครับ
ส่งออกโดยเศรษฐกิจในสมัยก่อน200 กว่าปีก็จะอย่างที่บอกก็จะพายเรือ
ครับ
นำไปขายที่ตลาดปากน้ำเพื่อ
ครับ
เอามาดำรงชีพในครอบครัวแล้วก็ส่งลูกหลานเรียน
อืมฮึ
นะครับ
ครับ
จนมาถึง ปัจจุบันนี้นะครับซึ่งปัจจุบันนี้
ครับ
การพัฒนา ต่างๆในบริบทตรงนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงไป
อืม ครับ
ความเจริญ ก็เข้ามา
อืม
จากพืชเศรษฐกิจต่างๆที่มีอยู่มากมาย
ครับ
ก็เริ่มมีการปรับปรุงที่ดิน นะครับ
อืม
มาทำที่อยู่อาศัยบ้าง
ครับ
มาทำพืชเศรษฐกิจประเภทอื่นบ้าง
อืม
แล้วก็เป็นพื้นที่อีกพื้นที่หนึ่งก็คือพื้นที่น้ำท่วมถึง
ครับผม
นะครับ แล้วก็น้ำจะเค็มขึ้น
อืม
ทำให้ พืชเศรษฐกิจ ต่างๆเช่นต้นมะพร้าวอะไรต่างๆได้
อืม
คุณภาพได้ต่ำลง
อืมครับ
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือต้นจากค่อนข้างที่จะมาค่อนข้างเยอะ
อื
นะครับ
มครับ
ปัจจุบันต้นจาก ก็มีจำนวนเยอะเพิ่มมากขึ้น
ครับ
เพราะเกิดจากกระแสน้ำสภาพน้ำต่างๆเนี่ยทำให้เกิดพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ขึ้นมานะครับ
อืม อืมครับ
ก็พืชเศรษฐกิจทั้งหลายเนี่ยมาสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับชุมชน นะครับ
อืมอืม
ซึ่งอย่างที่ผมบอกเท้าความตั้งแต่ต้นคือผม
ครับ
เป็น generation ที่4นะครับ
อืมครับ
generation 4เนี่ยผมปัจจุบันนี้อายุ 48 ปี
ครับ
นะ ผมเป็นคนพื้นถิ่นที่นี่
อืม
ซึ่ง ผมอยู่ที่นี่มาตั้งแต่เด็ก
ครับ
เล็กๆตั้งแต่
อืม
ตื่นขึ้นมา
อืม
ไปโรงเรียน
อืม
เสาร์อาทิตย์
ครับ
ช่วยคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย
ครับ
จับน้ำเช่น
อ่า
จับกุ้ง จับหาหอย
ครับ
หาปูทะเล
อืม ครับ
อันนี้คือวิถีชีวิตของผมในวัยเด็ก
อืม
นะครับ
ครับ
ก็จะหาแบบ ธรรมชาติที่มีอยู่ในชุมชน
อืม
เสาร์อาทิตย์
ครับ
ก็มารวมกลุ่มกันไปสอย
อืม
ช่วยกันปอกมะพร้าวทำน้ำตาลมะพร้าว
อืม อืม
เคี่ยวน้ำตาลมะพร้าวต่างๆอันนี้คือชีวิต แบบเศรษฐกิจพอเพียงเรียบง่ายในสมัยก่อนของผมในวัยเด็ก นะครับ
เยี่ยม
จนโตขึ้นมาก็ได้มาศึกษาเล่าเรียน
อืม
นะครับ
อืม
ศึกษาเล่าเรียน ที่โรงเรียนสมุทรปราการซึ่งเป็นโรงเรียนประจำจังหวัด
ครับอืม
สมุทรปราการ นะครับ
อืม
ในระดับมัธยมนะครับจนเรียนจนจบมัธยมศึกษาปีที่ 3นะครับ
ครับ
ได้ไป ศึกษาต่อ นะครับที่โรงเรียนเทคนิคสมุทรปราการก็เป็นโรงเรียนประจำจังหวัด
โอเค
อีกเช่นกัน
อืม ครับ
ครับ ที่ผมได้ วิชาเล่าเรียนต่างๆก็สะสมประสบการณ์
ครับ
ตอนนั้นต้องยอมว่าตอนที่เรียนที่สมุทรปราการก็จะเรียน ช่างศิลปะหัตถกรรม
อื
ครับ ด้านนวัตกรรม
มครับ
ด้าน เกี่ยวกับ ภาพจิตรกรรมไทยภาพเหมือนจริงการใช้สี
อืม
การพัฒนา
อืม
ผลิตภัณฑ์
ครับ
ครับ การงาน ประดิษฐ์ประดอยในลักษณะของงานไทยๆและร่วมสมัย นะครับ
อืมครับ
ก็สร้างจินตนาการมากมาย นะครับซึ่งในสมัยนั้นก็ผมก็มีความภาคภูมิใจในสมัยเรียนตอนนั้นก็คือ
อืม
มีโอกาสได้
ครับ
ไปซ่อม
อืม
และไปช่วยงานใน ศาสนสถานต่างๆนะครับเช่นได้มีโอกาสได้ไปซ่อม
อือฮึ
ที่ประทับใจที่สุดนะครับไปซ่อมตู้พระธรรมที่วัดระฆัง
ครับผม
นะครับเป็นภาพจิตรกรรมไทย ลายลงรักปิดทองที่ตู้พระธรรม
อืม
นะครับที่วัดระฆังนั้นก็เป็นความภาคภูมิใจ ของผมอีกส่วนหนึ่งที่ได้มีส่วนร่วม ในสมัยนั้นนะครับในการ
ครับ อืม
อนุรักษ์ วัฒนธรรมแล้วก็สิ่งดีงามที่เป็นอัตลักษณ์เอกลักษณ์ ของชาติ นะครับอันนั้นคือความประทับใจใน
อืม
วัยเรียนของผมนะครับ
อืมอืม
ส่วนตัวผมเองนะครับ
ครับ
ก็หลังจากนั้นมาก็ได้มาช่วยงาน
อืม
ครอบครัว
ครับ
ครับซึ่งครอบครัวก็ มีแนวทางในการที่จะช่วยเหลือประชาชนอยู่แล้วในช่วงนั้นครับเราก็ฟูมฟักนะครับทั้ง
อืม
คุณตาทั้งคุณพ่อ ก็ทำงานร่วมกับพี่น้องประชาชนมาอยู่แล้ว เราเห็นมาโดยตลอดครับ
อืม ครับอืม
พอ จุดหนึ่ง เราก็ มีความรู้สึกว่า อยากจะมาช่วยงาน
อืม
ด้านนี้จึงเข้ามาเป็น
ครับ
อาสา
อืม
พัฒนา
ครับ
ให้ความเจริญกับคนในท้องถิ่น
ครับ
ก็จึงเข้ามาช่วยงานทางราชการ นะครับ
อืม
ก็ หลังจากที่ได้มีโอกาสเข้ามาช่วยงานทางราชการนะครับในสมัยนั้น
อืม
ก็ เมื่อ 18 ปีที่แล้วแหละ
ครับ
นะครับ8 ปีที่ผ่านมาก็ได้ลงสมัครมาเป็นผู้ใหญ่บ้าน
อืม ครับ
นะครับก็ได้รับการเลือกตั้งจากพี่น้องประชาชน ที่ให้ความไว้วางใจ
อืม
ทั้งต้นตระกูลเราก็ดีหรือว่าทั้งตัวเราก็ดีที่
อืม
ทุกคนเนี่ยให้โอกาสก็เลยได้เข้ามา
ครับ
ทำงานรับใช้แล้วก็มาร่วมพัฒนา ในท้องถิ่นแล้วก็พื้นถิ่น ตรงนี้
ครับ
จนมาถึงปัจจุบันนี้ก็ได้ทำงานในตรงนี้มาก็18 ปีแล้ว
ครับ
นะครับ ก็ มีความหลากหลาย ในการทำงาน
อืม
พัฒนาในสมัยก่อน ตั้งแต่ถนนหนทางไม่ดี
ครับ
ตั้งแต่ เศรษฐกิจ
อืม
ยังไม่ดี
ครับ
ประชาชนแต่อาชีพรับจ้างทั้งหมด
อืม
นะครับ ก็ยังมองไม่เห็นวิถีชีวิต
อืม
วิถีชุมชน
ครับ
เศรษฐกิจ ต่างๆนะครับจนมาวันหนึ่งเราได้ฟูมฟัก ได้มีการอบรม
อืม ครับ
ได้มีการ เพิ่มพูนความรู้ในด้านการพัฒนา ท้องถิ่น
อืม
ก็ต้องขอบคุณงาน
อืม
ที่ ได้นำพา เราไปอบรม
อืม
เสริมสร้างศักยภาพ
ครับ
จนเรา มีความรู้ ความสามารถ
อืม
ในการ พัฒนาการจัดการอย่างมีระบบ ก็ใช้ความรู้ความสามารถตรงนั้นแหละครับ เอามาปรับประยุกต์ใช้
อืม
กับหมู่บ้านแล้วก็ชุมชนของเรา
ครับ
นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าทางหน่วยงานภาครัฐเนี่ย หล่อหลอมเรา
อืม
พาเราไปดูงาน ภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ภาคตะวันออกเกือบทุกภาค
ครับ
จดจำสิ่งดี
อืม
ของแต่ละหมู่บ้านชุมชน มาปรับประยุกต์ใช้
ครับ
ในการพัฒนา จนถึงปัจจุบันนี้โดย เอาอัตลักษณ์เอกลักษณ์ของเราที่มีอยู่
ครับ
นะครับ มาเป็นการเสริมสร้าง
อืม
เศรษฐกิจชุมชน
ครับ
มาสร้าง นวัตกรรมชุมชน
อืม
เช่น
อืม
การนำพืชเศรษฐกิจ มาแปรรูป
ครับ
มาก่อให้การสร้างงานสร้างอาชีพ
อืม
สร้างกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่
ครับ
แล้วก็มาสร้าง
อืม
สินค้า พัฒนานวัตกรรม และดูแลคุณภาพชีวิตของคน ที่อยู่ในหมู่บ้านแล้วก็ชุมชนไปด้วยในตัว
อืม
ซึ่งที่บางด้วนก็จะมีคนพื้นถิ่นครึ่งหนึ่งมีคน พัดถิ่นก็คือย้ายที่อยู่จากที่อื่นมาอยู่ที่นี่
ครับ
จะ ครึ่งหนึ่งแต่ปัจจุบันแล้วก็คือ
อืม
บางด้วนด้วยกันเพราะว่ากันอยู่กันมานานคนที่อยู่บางด้วนก็ไม่อยากจะหนีออกจากบางด้วนเพราะว่า
อืม ครับ
มีบริเวณที่อุดมสมบูรณ์แล้วก็เงียบสงบ
อืม
ร่มเย็น คนเอื้ออาทร
ครับ
คนให้ความร่วมคือการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชน
อืม
ค่อนข้างที่จะเอื้ออาทรต่อกัน
ครับ
มีแต่คนใหม่ที่จะเข้ามาอยากจะมาอยู่บางด้วนแต่คนที่เข้ามาอยู่บางด้วนแล้วก็ไม่อยากจะ ไปซื้อที่อยู่ที่อื่นนะครับนี่คือ เอกลักษณ์อัตลักษณ์แล้วก็ความโดดเด่นของบางด้วน
ครับ
นะครับอีก
อืม
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นปัญหาของบางด้วนก็คือเรื่องที่อยู่อาศัยนะครับ
ครับ อืมเป็นไงครับ
อยู่อาศัยบางด้วนก็อาจเช่าที่เขาบ้าง อาจจะ
อืม
เช่าบ้านอยู่
ครับ
บ้าง ครับ
อืม
บางครอบครัวก็ มาเช่าที่ดินปลูกบนที่ดินเอกชนบ้างที่ดินที่เจ้าของอื่นบ้าง นะครับ
อืม
ซึ่งมาอยู่กันสมัยก่อน ก็อยู่ด้วยกันแบบเอื้ออารีเอื้ออาทรนะครับ
ครับ
ซึ่งสมัยก่อนอยู่ตั้งแต่จนปัจจุบันนี้ก็คือลูกหลานโตหมดแล้ว
อืม
จนมีงานการที่ดีทำเศรษฐกิจดีขึ้นรายได้ต่อครอบครัวเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ครับ อืม ครับอืม
ทีเนี้ยก็มีแนวคิดว่า เรา อยากจะทำสหกรณ์เกี่ยวกับเรื่องที่อยู่อาศัยเพื่อเปิดโอกาส
อืม
คนที่ อยู่ในบริเวณนี้ได้มีที่อยู่อาศัยอย่างยั่งยืนแล้วก็มั่นคง
ครับ
นะครับก็
อืม
ได้การพัฒนาทำโครงการบ้านมั่นคง นะครับแล้วก็
อืม
จะเน้นไปเรื่องที่อยู่อาศัยแบบยั่งยืนนะครับเพื่อที่จะเพิ่มคุณภาพชีวิตแล้วเพิ่มสุขลักษณะที่ดีด้วยอันนี้คือ
ครับ อืม
เป็นแนวทางที่ทำมาอย่างเป็นรูปธรรม นะครับอีกส่วน
อืม
นะครับที่เป็นแรงผลัก
ครับ
ทำให้เรา พัฒนา นะครับ
อืม
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งโดยส่วนตัวผมแล้วนะครับ
ครับ ครับ
ความชื่นชอบ ในการทำงาน 18 ปี
อืม
กับการเป็นกำนัน
อืม
มานะครับ
ครับ
ก็คุณพี่น้องประชาชน
อืม
แล้วก็สื่อมวลชน
ครับ
รวมทั้งคณะที่เข้ามามีส่วนร่วม
ครับ
ในการพัฒนาทางด้านศักยภาพก็ดีในด้าน สารสนเทศก็ดี
ครับ
นะครับที่ให้เรา มีความโดดเด่น มีความเป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์
ครับ
เน้นย้ำทั้งตัวผู้นำก็ดีทั้งตัว
อืม
พี่น้องประชาชนก็ดีที่เข้ามามีส่วนร่วมอย่างเป็นระบบนะครับ
ครับ
จนปัจจุบันนี้นะครับความสิ่งที่เราคาดหวัง หรือว่าสิ่งที่เราอยากจะฝากไว้นะครับก็คือ
อืม ครับ
บริบทของตำบลบางด้วน ที่แสดงถึงความเป็นธรรมชาติ
อืม อืม
ไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติด้านการท่องเที่ยวก็ดีเป็นธรรมชาติด้านวัฒนธรรมก็ดีเอกลักษณ์อัตลักษณ์ต่างๆ
อืม อืม ครับอืม
ซึ่ง ชอบของผมอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือ
ครับ
ผมเป็นคนชอบเก็บของเก่า
อืม
ครับ เก่าในที่นี้ก็คือเราอ่ะเป็นเด็กที่นี่นะครับเราก็
ครับ
เติบโตจากที่นี่นะครับแล้วก็มีโอกาสได้บวชที่นี่ มีโอกาส
อ๋อครับ
ได้เห็น สิ่งลี้ลับ
อืม
สิ่งที่ตำนาน
โอ้
สิ่งที่เป็น แสดงความรากเหง้า ต่างๆมากมายผมพยายามเก็บ
ครับ อืม
สะสมเอาไว้เพื่อที่จะให้อนุ
ครับ
หลังก็ดี
ครับ
ได้เห็น ได้รู้ว่าโอ้บางด้วนในสมัยก่อน เป็นอย่างไร มีอะไร
อืม อืม
ที่ยัง คาใจกับคนรุ่นใหม่ๆในการที่มาบางด้วนแล้วจะต้องค้นหาหลังจากที่เห็นสภาพปัจจุบันแล้วนะครับ
อืม ครับ
ซึ่งแล้วผมชอบอีกเรื่องหนึ่งก็คือพระเครื่อง
อืม ครับพระเครื่องอ๋อ
ก็
อืมเป็นไงครับ
ก็ ศึกษาหาความรู้ บางด้วนมีตำนานในสมัยก่อนก็คือมี หลวงพ่อปู่สิน
อืมฮึ
หลวงพ่อทองดี ซึ่งเป็นเจ้าวาด วัดบางด้วนนอกครับ
อืม อืม
ที่โด่งดังในสมัยก่อน
ครับ
ถ้าคนในสมัย บางด้วนจะนึกถึงอาจารย์ดีนะครับในการ รักษาโรคภัยไข้เจ็บ
ครับ
โดยนำ พืชพื้นถิ่น นะครับมาทำเป็นยา
อืม อืม
สมุนไพรหรือว่ายาปรุงเอาไว้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
ครับ
ที่อยู่ในบริเวณข้างเคียงซึ่งสมัยก่อนเนี่ยโรคเขาเรียกโรคอหิวาหรือว่าโรคหา ครับได้ระบาดครับ
อืม ครับ
ก็มีหลวงพ่อทองดีเนี่ยได้นำ สูตรของต้นเหงือกปลาหมอ ที่เป็นไม้พื้นถิ่นเอามา
อืม ครับ
ตากแห้งแล้วก็นำมาบดเป็นยาเพื่อรักษ
อืม
าชีวิตคน นะครับในสมัยก่อนจนชีวิตคนในสมัยก่อนรอดมาถึงจนปัจจุบันนี้
โอ้โห
ครับหลังจากตรงนั้นนะแต่ในช่วงชีวิตนั้นผมเกิดไม่ทันนะครับแต่หลวงพ่อทองดีก็ได้ทำ
ครับ
พระเครื่องเอาไว้หลายรุ่น ครับ
อืมครับอืม
ซึ่ง ก็ หลวงพ่อทองดีก็เป็นศิษย์สายทาง หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว
ครับ
ก็ได้ร่ำเรียนวิชามาก็ถือว่าเป็นกัลยาณมิตรกับหลวงปู่เผือกครับซึ่งทีนี้พระเครื่องทั้งหลายนะครับก็จะเท่ากับเป็น พิธีปลุกเสกของหลวงปู่เผือกด้วยในตัวนะครับหลังจากนั้นมาเราก็ได้ชอบแล้วก็ศึกษาหาความรู้
อืม
ก็สามารถที่จะดูได้ว่า องค์ไหนแท้ องค์ไหนไม่แท้
อืม ครับ
รุ่นไหน สร้างปีไหนอะไร ที่มีตำนานอะไรที่
อืม
สามารถเป็นสิ่งลี้ลับที่สามารถพิสูจน์ได้ นะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ชม
อืม โอ้
พระเครื่องแล้วก็ของขลัง
ครับ
ที่ผม
อืม
พยายามสะสมเท่าที่เราทำได้ ครับก็ได้มาจาก
อืม
คนรุ่นก่อนมั่งหรือว่าได้มาจาก พี่ๆน้องๆ ป้าๆอาที่มอบให้เอาไว้เป็นวิทยาทานในการที่จะ
อืม ครับ
สู่อนุชนรุ่นหลังต่อไป ซึ่งผมเชื่อว่าอนุชนรุ่นหลังที่อยู่ปัจจุบันเนี่ยอาจจะไม่ทันแล้วก็อาจจะไม่ได้รับรู้ อะไรมากมายครับทุกอย่างเนี่ยมีนานเพราะที่ดินแถวนี้นะครับอย่างที่ผมบอกก็คือเป็นที่ดิน200กว่าปีนะครับ
อืม ครับ อืม ครับ
เป็นสมัยก่อนเป็นโฉนดแผ่นใหญ่
อืมครับ
นะครับเท่า ประมาณ A3 นะ ขนาดไซส์ประมาณ
อืม
A3 นะครับ
ใหญ่เลยครับ
ซึ่งปัจจุบันนี้ก็มีบาง บางครอบครัวที่ยังถือโฉนดเก่าอยู่ที่ยังไม่ได้ปรับ
ครับ
ครับสมัยก่อนตรงนี้ก็จะมีบางด้วนอยู่แค่ตำบลเดียวนะครับตำบลอื่นก็จะ
อืม
มาแปรสภาพ ขึ้นมาในตอนหลัง ครับ
อืมครับ
ซึ่งเดี๋ยวผมจะพักเครื่องจะดีไหมอาจารย์โน
อ่า ดีดีครับตอนนี้ปูพื้นมาถึงเรื่องที่กำนันโต้งนะฮะชอบเก็บของเก่าสุดท้ายหลายคนลุ้นว่าคืออะไร สุดท้ายก็เป็นเรื่องของพระเครื่องแล้วก็เรื่องลี้ลับเรื่องที่เป็นตำนานผมก็อยากทราบนะกำนันครับ ว่าเป็นยังไงเนี่ย แต่เอาอย่างนี้ดีกว่านะก่อนที่นี่หมดหรือยังหมดหรือยังนอกจากเรื่องพระเครื่องแล้วเนี่ย
ก็จริงๆแล้วพระเครื่องเนี่ยแสดงอัตลักษณ์เอกลักษณ์ของบางด้วนเลยครับพระเครื่องที่บางด้วนเนี่ยมีประมาณเกือบ100รุ่น ก็เดี๋ยวจะใช้เวลารุ่นที่
อืม
สำคัญและรุ่นที่
อืม
มีฤทธิ์เยอะๆที่เป็นตำนานเล่าขาน
อืม ครับ
ตั้งแต่สมัย จนมาจวบจนปัจจุบันนี้นะครับก็เดี๋ยวจะให้ชมแล้วก็จะแจงว่า
โอ้โห ครับ
สิ่งดีๆเนี่ยในสมัยก่อนที่ทำไว้เป็นมรดกตกทอดเนี่ย
อืม อืม
จะ มีเรื่องอะไรบ้างนะครับ
อ่า
อาจารย์
นั่นเป็นเรื่องที่เดี๋ยวเราลุ้นกันต่อไปใน EP 2แต่ว่าก่อนจะจบ EP แรกเนี่ย ผมอยากจะถามความรู้สึกของกำนันโต้งสักนิดหนึ่งครับว่าแล้วการเข้ามาร่วมในการเป็นวิสาหกิจชุมชนส่วนหนึ่งของสมุทรปราการโมเดลโครงการที่เรียกว่าช่วยเหลือประชาชนเหมือนกันเหมือนที่เป็นปณิธานอุดมการณ์ของกำนันโต้งเองเนี่ยอยู่ดีๆเข้ามาร่วมในโครงการนี้อย่างไรครับอืม
จริงๆแล้วก็ยอมรับว่าเราก็โชคดีนะครับ
ครับ
ถ้าเราทำในสิ่งที่ดีเนี่ยเราจะโชคดีเสมอ
อืมอืมใช่
ผมก็เชื่อว่าสิ่งที่ผมได้มีโอกาสได้ร่วมงานกับสมุทรปราการโมเดล
อืม
ในครั้งนี้นะครับ
ครับ
ก็ได้ทาบทามนะครับ
อืม
ก็ต้องยอมรับว่าจากผู้ประสานงาน จากท่านสสก็ดี
อืม ครับ
นะครับ จากมหาวิทยาลัย
ครับ
หัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ ก็ดี
ครับ อ่า
ครับท่านก็คัดเลือกนะผมเชื่อว่าก่อนจะมาถึงผมเนี่ย ก็ต้องคัดเลือกแล้วก็ค้นหา
อ่า ครับ
หรือว่าเฟ้นหา สิ่งที่ดีสิ่งที่มีประโยชน์แล้วก็จะต้องนำพา
อืม ครับ
หมู่บ้านตำบลแล้วก็จังหวัด
ครับ
สามารถที่ เป็นที่ เผยแพร่เชิดชู
อืม อืม
ระดับสมุทรปราการก็ดีภูมิภาคก็ดีระดับประเทศก็ดีและระดับต่างประเทศก็ดี
ครับ อืม
ก็ต้องขอบคุณจริงๆ
ครับ
นะครับที่ให้โอกาส ผมเชื่อว่าโอกาสของผม ก็อาจจะเกิดจากการที่ผมมีสื่อสารสนเทศคือการประชาสัมพันธ์ด้วยส่วนหนึ่ง
อืม
ในระดับ Facebook หมู่บ้านก็ดี
ครับ
ครับก็คือ Facebook บางด้วนของดีบ้านฉันวิถีชุมชนคนทำจากนะครับ
อืมอืม
พร้อมทั้ง ผมเนี่ยมีเอกลักษณ์อัตลักษณ์ก็เลยได้รับเกียรติได้รับ
ครับ
เข้ามามีส่วนร่วม ผมเชื่อว่าสมุทรปราการโมเดล
ครับ
นะครับเป็นหนึ่งมิติใหม่ ที่จะสร้างนวัตกรรม
อืม
ด้านการเรียนรู้
อืม
นวัตกรรม การสร้างกลุ่ม โดยมีความมุ่งหวังว่าจะยกระดับฐานะให้เป็นสหกรณ์
อืม
ให้เป็นหน่วยบริการประชาชน
อืม
ให้เป็นหน่วยบริการ
ครับ
แล้วก็เป็นอีกหน่วย งานบริการด้านสงเคราะห์ในเรื่องต่างๆด้วยอันนี้ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งที่มีโอกาส ได้รับใช้ทางสมุทรปราการโมเดลครับผม
ครับ ผมเมื่อกี้มีอยู่นิดนึงซึ่งกำนันโต้งเรียกว่า ยังไม่ได้เอ่ยนามแต่ผมคาดเดาว่าผู้ที่มาทาบทามแล้วก็เห็นในประโยชน์และคุณภาพของกำนันโต้งคือท่านสสอัครวัฒน์อัศวเหม นะต้องขอบคุณท่านด้วยนะท่านเป็นประธานคณะกรรมาธิการการวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีวิจัยและนวัตกรรมของสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งก็นำเอาสมุทรปราการทั้งจังหวัดเราเนี่ยเข้าสู่โครงการจังหวัดโมเดลเศรษฐกิจฐานรากและผู้ที่จะได้รับเลือกเข้ามาในโครงการนี้อย่างที่กำนัน ได้แสดงความรู้สึกสักครู่นี้เลยนะ มีแมวมอง <laughs> นะฮะมองแล้วว่าเนี่ย บุคคลท่านนี้จะเป็นบุคคลที่ทำให้สมุทรปราการโมเดลของเราเนี่ย เรียกว่า เป็นที่ชื่นชมชื่นชอบของคนทั้งประเทศได้นะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราภูมิใจและก็ดีใจครับที่กำนันโต้งได้เรียกว่าให้โอกาสกับโครงการเราเช่นเดียวกันนะฮะขอบคุณที่เอ่ยนามถึงมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรตินะครับจริงๆเราก็ยังมีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และก็สถาบันอาหารด้วยเดี๋ยวผมจะให้กำนันโต้งพักสักครู่หนึ่ง เราคุยกันเนี่ยผมอยากจะบอกคุณผู้ชมทุกท่านนะครับว่า อยากจะให้กำนันโต้งเนี่ยคุยในมุมอื่นๆซึ่งอาจจะแบบว่าไม่เคยรับฟังมาก่อนเพราะผมคิดว่ารายการของเราเนี่ยมันต้องมีวิถีชีวิตตัวตนของแขกรับเชิญของเราว่าท่านเป็นใครนะเรื่องงานเนี่ยโอ้โหทำทุกวันอยู่แล้วนะกำนันโต้งเนี่ยเรียกว่าผมว่าฝันยังฝันเป็นงานเลยนะ พรุ่งนี้จะทำอะไร โอ้คือทั้งวันมีแต่เรื่องงานนะผมว่าอย่างนั้นนะ ให้กำนันได้ผ่อนคลายด้วยการคุยเรื่องตัวเองบ้างแต่มันก็ผสมอยู่กับงานนะกำนันเนาะ นะฮะแต่วันนี้หน้าตาแจ่มใสขึ้นนะฮะผมเจอกำนันมาปกติกำนันก็จะยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่แล้ววันนี้แบบพอดีว่าใส่ชุดเข้มไงก็เลยแบบดูแบบบิลลี่เข้มมาก เดี๋ยวกำนันพักดื่มน้ำก่อนเดี๋ยวผมจะกลับมาพร้อมด้วย EP 2 กับกำนันโต้งของเรานะครับตอนนี้พักก่อนนะกำนันนะ